ดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะก็จะเอา ต้นหมากนะคะมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ตัวนี้จะเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น ไม้ประดับไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะแพนกล้องให้ดูด้านนู้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูในหลายๆมุมนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ลูกหมากก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวเข็มพรจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ต้นหมากต้นนี้นะคะก็จะมีทั้ง ลูกที่สุกแล้วนะคะ ก็คือลูกสีส้มๆนะคะ แล้วก็จะมีลูกที่ยังไม่สุกด้วยนะคะ ยังไม่สุกก็จะ แต่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อีก เขาเรียกว่าอะไร อีกแซง อีกกิ่งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นะคะ ก็กำลังเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ น้องเพิ่งจะออกผลนะคะ ก็จะเป็นลูก เล็กๆนะคะ เล็กๆเนาะ ส่วนกิ่งที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็คือน้องได้สุกแล้ว แล้วก็ ร่วงโรยลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ น้องเพิ่งจะออกผลมาใหม่นะคะ เป็นผลเล็กๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พอมองรวมๆนะคะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างบนก่อนนะ ดูใบของน้องก่อนนะคะ นี่กิ่งนี้ก็เพิ่งจะออกเหมือนกันนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน พอมาปลูกรวมกันหลายๆต้นนะคะ คือสวยมากเลย ตอนนี้นะคะ ต้นหมากนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะไปเก็บมาให้ดูสักลูกนะคะ ของน้องค่อนข้างที่จะสีสวยมากๆเลยนะคะ นี่เก็บมาแล้วนะคะ ทุกคนหนึ่งลูก น้องค่อนข้างที่สีจะสุกแล้วนะคะ น้องร่วงลงมาเองนะคะ ทุกคน สีสวยมากเลย เห็นไหมคะ สีสวยมากเลย มองผ่านๆเหมือนผลไม้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เสียงเด็กๆนะคะ ก็จะแทรกเข้ามาสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่มารับชมต้นหมากกับเข็มพรนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย